สบายดีพี่น้อง ยายมิวกี้ ยายมิวกี้ผมยุงลุงตุง ผมเป็นมุกประแดงมันนี่ ใส่แล้วขวดนมมาที่ถิ่มทางใดอีกเลย
ไปนั่งกลางเดินไปนั่งกลางเดินดีกว่าไปไปนั่งกลางเดินไป
กินอิ่มแล้วก็โยนวีถิ่มเราได้เพิ่นนี่
อิ่มแล้วก็อิ่มเลย
นมเต็มขวดกินอิ่มแล้วก็ดึกถิ่มถึงกินดินบ่ล่ะ สบายดีจ้าปะลุงไว้ สบายดีจ้าปะลุง มิวกี้เห็นจังได้แม่บอก สบายดีจ้าเป็นบ่สบายดีจ้าสบายดีจ้าปะลุงเบิ่งไว้ เฮ้ยว่าจะกินขนมฮะนะคือสบายดีจ้าเป็นแท้ จ้าเป็นแท้มันบ่ได้กินหยังไรขี้ข้านนี่ แล้วว่าว่างไม่อาจพานมไว้มันจะไปกินนี่ลวก เอาน้ำห้อนลวกจุกมันใหม่ได้เนี่ยอยากไปในเมืองก็บ่ได้ไปเนาะจากมือไปในเมืองจุกนมผลกัดขาดเบิดพี่น้องหัวมีแขวเลยเด้ กัดขาดเบิดเรือสองอันหนึ่งมันบ่พอใส่ที่จริงมันมีหาอันหกอันเนาะ ขวดหาลายอยู่แต่ว่า หมายถึงจุกนมมันนะ ก็ต้องซื้อ ซื้อมาใส่วางหันกับมิวกี้กัดขาดเบิดกระถิ่มไปนะมันมันขาดขาดอีรอที่ว่าหัวนมมันน่ะนะ เรือสองอันหนึ่ง มือใดมือหนึ่งก็สิเข้าไปในเมืองไปหาซื้อจุกนมเพิ่นละ ปุ้ยมาแม่มัดผมแม่มามา
มันกัดเป็นของเราเลย
จะเป็นว่า อย่าอย่าตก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 มาแม่เอาลงมา
ไว้
เป็นหนุกกระตุงอยู่
นั่งลง
ยางกระติวมีบ่อยู่ในธง
สบายดีนะพี่น้อง
บ่มีซ้ำบ่ได้เอาลงมาเส้นเดียว นี่พอใช้โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเต้นได้ไหม
เต้นไว้ให้เปิดไว้
สบายดีจ้า
สบายดีจ้าลูกไว้
สบายดีจ้า <laughs> บ
ไปเลย
เลย
เอาไว้ไว้
หัวหนุกกระตุงบแล้วยาย
มาลูกไว้เต้นเต้นเต้น
ยายมิวกี้ ยากเท่าใดพี่น้องมัดผม มัดผมแต่ละมือเอาการ์ตูนล่อก็ยังปัดออกใช่แหละวีให้ยามได้ปัดออกปัดออกผมเพิ่นยุ่งตอนเช้ายุ่งยุ่ง
แป๊บเด้อแป๊บเด้อ
เวลาเพิ่นนอนแล้วเพิ่น
ให้เปิดเพลงให้
ถูไถอยู่หัวก็เลยยุ่งเบิด
เด้เด้เด้มิกกี้เบิ่งดูมิกกี้ฮะ
เบิ่งมามัดผม ยาย ยายมิวกี้ เออเดือนลูกเดือนเดือนเดือน พี่ไปมัดผมไปไปมัดผมไปไปบ่มัดผมกับโก้ครบหัวได้ อย่าไปจับลิ้นไปจับแล้วเทื่อหนึ่งมาหันเบิ้งลิ้น มันคิ้วผู้ไปน้ำพลอยใส่ผู้ไปไปไป ญาติแต่คองกันได้เด็กน้อยสองตูน มักญาติคองกันแล้วก็ให้ ผู้ใดบ่ได้แล้วก็ให้ สนั่นหวั่นไหวอยู่เขาก็ลงมาแต่เทิงเฮือนนั่นนี่
มาพี่ มาพี่เมื่อกี้ไว้ไว้มากินขนมนี่นะนี่นี่นี่ขนม
<laughs> ขนมไม่ไหวดอก
ขนมนี่ขนมอยู่ในนี่นี่นะมานั่งลงนั่งลงไหมแต่กินว่าขนมมานั่งลง
อย่าอมก็มือหาลิ้นจับลิ้นหล่นอาบน้ำใส่สบู่ให้กระบอกออก ใส่สบู่เลวของเด็กน้อยกระบอก มัดผม อ่ะ ไอ้นะ เออหูบขนมหูบขนมแหละนะคะ มัดผมมัดผม หัวหุบหันหุบหนีใส่หัวตัวเอง ไม่เท่ายายได้นี่ค่ะ
มัดขมุกประเดกเดี๋ยวนักกี้
มัดผมมุกประแดกเว้ย ยายมิวกี้
อืม
ผู้ชาวพลอยนั่งเต้นเนี่ย ฟังเพลงดีเจมาพลอยชัย มันขนาดบ่
เต้นหรือแม่ลูกเต้น
ผมบางนะเมื่อกี้บอกพี่น้องเก่าลายแล้วพลหลดผมหล่นนี่นะฮะ
ลูกเต้นพอใช้ลูกเต้น เต้นให้แม่บ้างไงเขาเต้นอะไรเขาเต้นอะไรเพลงนี่ค่ะ
เนี่ยบางบางสองข้าง
เขาเต้นอะไรพ่อ
เต้นเต้นลูกเต้นให้โชว์ปลาลุงหน่อยไว้ไว้ โชว์ปลาลุงหน่อยเด้นี่นี่ อ่านนอนตึมลงเหลื่อมตาเพิ่นเหลื่อมตา ลูกเต้นมาไว้ไว้
เต้นให้บ้างหน่อยไหม
โอ้โหนอนเกือกไปแล้วพอ
อย่า
อย่าเฮ็ดอย่าอย่าตีลังกาคือบิวกี้ผู้ นอนเต้นผู้ อ้าวมาหันหน้าเบิ่งด้วยวันนี้ ติดโบสวยก่อนสวยเบิ่งพอใช้ยังผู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 ต้องถ่วงหนัว
อย่าจับ
ต้องมีแนวหลอกล่อเวลาเขาหนีบกิบให้กับคำคำบัวเว่าให้ลืมข้าวก็ดึงออก
บ้า
อย่าอย่าอย่านี่นี่นี่พอใช้เต้นนี่พอใช้เต้นนี่ เต้นเต้นเต้นไว้
เต้นเต้นเออเชียร์กันหน่อย
เต้นเต้นไว้
มึง
พอใช้ ถ้าพอใช้เต็มอยู่ โอ้ เด็กน้อยขี้ตานี่ เห็ดไปชังกับวิตญาติคองกัน
โอ้ย
ไอ้ผู้ละอันกับบ่คักบ่ซอยอย่างญาติกันอีก เออเพิ่นแล่นมดแห้งล้มแอกโลด
ถ้ายาสผม
เจ็บเติบนะฮะ
ยานอน
ผู้แห้งเฮ็ดเช้านะ <laughs> เป็นโพดอะไรนี่ เช้านี่ก็เอาน้ำแล้วมันเห็นเด้ เน่เด้ เน่ เน่ เพิ่น เอาเอา เอาอ้าปากนะอีกเอา เล็กน้อยขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยพอปันกัน ปุบปับปุบปับ ในเฮือนเด็กน้อยสองคนนี่เอกอาเอกอาบัดลูกเขาบักหลายคนนี่บ่ได้ยินเขาเสียง
เออเออเดือนเดือนเดือนเห็นละเดือนค่ะเดือนเดือนออกเห็นป่ะ เดือนออก
เดือนแฮมแปดค่ำมันสิ้นนะป่ะแบบนี้เออออกใหม่บ่เป็นแฮม ออกใหม่แปดค่ำเดือนสองมันสิ้นหาดอกไม้มาบูชาแล้วมื้อแลง โอ้ผมเพิ่น
ฟ้าของมึงจะ เหลื่อมเงาดีอยู่นะ มื้อนี้ว่าสิบ่ช้า
มันแตกต่างอยู่บ่แชมพูนะ
อือ
ลี
คันบ่ช้ามื้อนี้มื้อเด้อ ทำบ่ชุบกินดินใส่หัวกันอีกแล้ว
เออ เออคำคำคือเดี๋ยวนี้ค่ะบ่ซะนี่ แต่ถ้ามือแรงเพื่อลิ้นไปลิ้นมาฮุบใส่เต็มอยู่ก็ได้ซะให้อีกแล้วอ่า
อันนี้จะหน่อย เต้นเต้น
ขับมีขี้ดินฮุบขี้ดินชัวกันกัน
เต้นเต้น เออเออ เออ
ไม่เท่า
แม่เฒ่าเอ้ยเต้น หื่นแม่เฒ่าเอวอ่อน แม่เฒ่าขาอ่อน
สาวนะชงเละลงเลย
ยะ
อ้าวเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บพอใช้เจ็บเลยเนี่ย
โอ้ ย
นั่งตัก
ไม่ให้โอ้มึง
อันนี้เช้านี่ก็เห็นแต่ด่า
โอ้
โอ้ยคนน้อยจุกน้องพลอยใส่โตน้ำหนักเพิ่นบ่แม่นน้อยร่มทับเพิ่นแหงผู้ใหญ่ก็ยังจุกสตันไปหลายเติบชาวพลอยใส่ แนมอยู่บ่สิแก้ชง
ยังเลย
สิแก้ชงจักว่าหญ้าเข้าจัก ฝึกเช้านะก็หญ้าเต็มหัว ห่านขี้บ่ นั่งช่องมันก้นตัวเองขี้บ่
มันได้หาเจ้าให้จะกินแดงจะเปิดท้อง
จักว่าคันบ่จัก เช้านี่ก็เต็มแล้วนี่ บ่ได้ใส่เพิ่มเพิด หญ้าแห้งเต็มหัวอยู่ เอ้ยจกยังดากค่ะเบิ่งดึงช่องมาเพิ่นเนาะ เพิ่นดึงช่องขึ้น ท่าย่างมา หลายเถื่อได้ดองเวลาเพิ่นแล่นอยู่เทิงแล่นเฮ็ดดากวิดไปวิดมาคือเฮ็ดใส่เด้ อย่าไปดึงว่าลงมันสิล้มสิขาดฮะ อย่า มันสิเกาะอันนี้ขาดดึงเฮ็ดหยังเดียวนี่ ดึงส่งขึ้นจนล่างก้นเมื่อกี้ อย่าทิ่มโตลงแห้งได้ มันบ่ได้นุ่มได้ มันแข็งได้ลูกนี่พลาดขวดนี่นี่ได้นี่ โอ้หญ้าแห้งเต็มหัว อ้าว อ้าว อ้าวนี่นี่ขวดนี่ดิ ขวดน้ำนี่ ล้มเด้อเตะล้มเด้อ <laughs> ตกตกบ่ขึ้นบ่ขึ้นตก ตกตกตกพอใช้หัวโดนหัวโดนมันจ่อพ่นนี่ มันได้มีแต่ขี้ดินนี่ ขี้ฝุ่นมันควันปิวมาใส่จากทางเด้ แล้วหลดเลน ตกได้ตกได้ ตกได้ เงื้องับเงื้องับ อืม อันเกือกลิ้นเออค่อยๆปงหัวเด้อเจ็บได้มันบ่ได้นุ่มได้ เสืออยู่ทำเดียวกันบ่ได้บ่พอใจมิวกี้ฮะ เออ เฮ้ยหาวนอนแหละ เด็กน้อยปีเสือได้นี่พี่น้อง สะหัวคู่มือคู่มือมื้อนี้ก็บุวิดลิ้นดินอีกดอกจะหน่อยฮุบ คำว่าสะผัดดินเต็มหัวก็ต้องเลยสะ ตกเลยลูกเบิ่งหมองมี่บ่น่ะบ่ นี่ผมบาง ซื้อแชมพูอันชันมาซาให้กะ เพิ่นเกาเด้เวลากินหั่นกินนี่มือเปื้อนแล้วก็เกา เกาหัวมันหลดบางติมักเกาในนี่เด้เพิ่นคัน มันหลดบางมันที่หญ้าแห้งเต็มหัวอยู่ ก็ผม ชงผมกระปุกปลาแดกยุงลงตุงอยู่เมื่อกี้ วีให้แต่เช้าผู้เด้แล้วก็มัดแล้วก็มันขวาเบิดเลย เอ้ยเอ้ยพอใช้พอใช้ ห่าน เปียกแล้วส่ง ปะปะปะ ปะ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  เออเออ ปะปะปะเห็นจังได้ปะปะปะ ปะปะปะ พลาดขวดได้ ปะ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  เดี๋ยวสิเปลี่ยนส่งให้ ลงมาตารางก็เอาส่งมานำสองสามอันเนาะเปลี่ยนเมื่อกี้
เออหันต่อลูกหันต่อ
หางต่อใหญ่ เออหางต่อใหญ่ เออหางต่อหางต่อ เออเออเออหางต่อใหญ่ เออ โอ้หัวเท้านอนกระโดดกระเดียวเออเออหางต่อใหญ่ อืมไปลงมาลงมา ลงมาไหมมิวกี้ไปใช้ไหม มิวกี้มาไหมไม่เปลี่ยนชงไหม เออเออลูกโอเคเมื่อเห็นโผใหญ่กำลังสิไปนา ไปรออยู่ประตูและก็แม่นเปิดปับก็แล่นปับผู้ได้ค่ะแล่นไปลาดขึ้นรถอยู่พุ่น เวลาซีวีรถออกแล้วค่อยขี้ข้านขี้ข้านเมื่อกี้ให้อยากไปนำเด้พี่น้อง แบบนี้แหละเห็นไผสิไปใช่เลยฮู้แท้ๆได้ อันเด มารออยู่หน้าประตูละ อยากไปนำค่ะมันแดดลูกมันแดด ค่ำเติบเลยก็ยังแดดแหมแหมเลยพี่น้องเลย ผู้ใหญ่ไปนาลูกเวลาให้นอนนาก็บ่ได้อยากนอนได้เมื่อกี้นี่ ลิ้นบางหินไว้โอ้เปื้อนอีกแล้วนี่ มาน้ำแล้วนี่กระไร งาน งาน ลิ้นในนี่แล้วมองออกลอกวานนี่ฮะ อ่า อ่า พ่อใหญ่ไปนะพ่อใหญ่ไปนะ เออเฮ็ดมังหินสิดอกอันนี้บ่เล่นนะเดี๋ยวก็เล่นไปหาพุ่นเลยเออพ่อใหญ่ไปนะแล้ว เออ อืมดีๆก็ออกมานั่งน้ำ
ไปใช้มานั่งอยู่ห่มพี่ ไปไว้มานั่งพี่ไว้ มันแดดหาลูกมาไหม อยู่ในกิ้ง
ชามิกี้กะวานนี้ก็เต็ก มันยังเว้นกว่านี้เด้ในนี่ยังแดดบ่มีเงาประตูละลายเลยซ้ำแดดนั่งตากวานนี่ ได้มองหลอกมือมันมีขี้ดินโอบได้บางที โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับกันเนาะพอดีงามสำนี้เนาะ
พี่งานหมดน้อย
เออบ่น้อยบ่ใหญ่ มาสุดอันแม่พอไซเห็ด บอลจอดรถปุ้ยมีแต่หน่วยเขาก็ปั้นก็ปั้น เอาเอาเอากิ้งเสียได้เอา
อย่า
เช้ากี้นอนที่แล้ววานมองวัดโตเลยกุ้มกุ้มเลยอาบน้ำให้แต่เว้น คำคำอาบอีก ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว
สบายดีสบายดีไหมลูก
อยู่กับเด็กน้อยอีกวันนี้ไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดี
อ่านพบแล้วพอใช้สบายดีจ้า ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเด้แล่นแล้วเห็นบ่ฮะรถรถรถ ไปแล้วพี่น้องโอ้ยบ่มีหยังกระเต้น เอา มีหยังกระเต้นโชว์
ขอในเพื่อนก่อน
ไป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 ข่าวน้ำพอใช้ปะ ฮะเดี๋ยวเรียกข่าวไปไปไปข่าวไปเข้าเฮือนเฮาไป ไปเล่นเล่นเล่นน้ำพอ